ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับกิจกรรมนะครับผมนะกิจกรรม Map Hop เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเออนะครับเปิดเป็นที่เรียบร้อยพี่เพิ่งเข้าไปดูนะวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการเล่นเล่นยังไงนะครับเล่นยังไงทำยังไงถึงจะได้ในส่วนของฟรีนั่นเองนะครับวันนี้อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับแล้วก็พี่มีแจกบัตร Garena ฟรีๆกันด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ครบนะครับ สามพัน ไลค์พอนะครับ สามพัน ไลค์แล้วก็ยอดวิวถึง สี่หมื่น วิวนะครับพี่แจกยับๆกันไปเลยสองรางวัลนะครับผมนะไอ้สามรางวัลไปเลยนะครับเอาสามรางวัลนะครับแจกฟรีๆไปเลยนะครับผมใครอยากได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพี่กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับของใหม่ที่อัปเดตเข้ามานี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่รีวิวตอนเย็นนะครับใครที่อยากดูของใหม่แล้วนะครับดีเป็นไง อยากดูของใหม่ที่เด็ดแบบนี้แล้วนะครับท่าทางใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมเข้าไปดูคลิปตอนเย็นนะครับลงเวลาเดิมครับผมห้าโมงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพี่ลงตอนเย็นละกันนะครับในส่วนคลิปนี้มาเราเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับนะครับกิจกรรมนะครับที่ตอนนี้เข้าได้แล้วนะครับก็คือจะอยู่ในส่วนตรงนี้นี่เข้ามาที่กิจกรรม New Age นะครับแล้วก็กดเข้าไปมันจะอยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ยเห็นปะนะครับนี่ Map Hop นะครับเรากดเข้าไปเลยตรงแถบสีฟ้าตรงนี้นะครับผมนะกดเข้าไปหนึ่งทีปุ๊บนะครับจากนั้นรอสักครู่นี่มาเรียบร้อยนะครับกิจกรรม New Age มาเรียบร้อยนะครับเรามาดูในส่วนของฟรีก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะของฟรีก็จะมีรางวัลปลดล็อกพื้นที่นะหมายความว่าเราต้องปลดล็อกพื้นที่ก่อนเราจะได้รางวัลนั้นๆมานั่นเองนะครับอ่ะปลดล็อกยังไงนะครับเดี๋ยวพี่ขออธิบายของฟรีก่อนเนาะก็จะมีตั๋วมีอาหารคู่หูนะครับผมมีตามีแอร์บอร์ดนะครับมีของอื่นเยอะแยะมากมายตามรูปนี้เลยก็จะมีทั้งหมดนะครับผมเจ็ดอย่างด้วยกัน นะครับมีเจ็ดอย่างด้วยกันทีนี้วิธีเล่นเล่นยังไงนะครับพี่จะอธิบายในส่วนภารกิจรายวันกันก่อนภารกิจรายวันเนี่ยก็คือ refresh อีกเก้าชั่วโมงข้างหน้านั่นเองนะครับผมนะก็คือเข้าเกมมาเนี่ยรับไปเลยสามโทเค็นนะครับแล้วก็ Booyah นะครับหนึ่งเกมรับไปอีกสามโทเค็นสังหารศัตรูสามคนในแผนที่ใหม่นับหมายถึงแผนที่ หมายถึงแผนที่ใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับจะได้อีกสี่โทเค็นแล้วก็เล่นครบสามเกมในแผนที่ใหม่ได้อีกสี่โทเค็นอ่าทีนี้เดี๋ยวกดรับโทเค็นไปเลยเข้าเกมมาเรากดรับไปเลยได้แล้วสามโทเค็นกดไปอีกปุ๊บได้อีกสามโทเค็นนะครับทีนี้โทเค็นเอาไปทำยังไงได้ทีนี้นี้เราจับภาพมาที่แผนที่ตรงนี้ตามเมาส์พี่เลยนะครับอ่ะ จะบอกกันหลายอย่างเลยนะครับปลดล็อกตามแผนที่ น้องๆต้องเข้าใจนะครับว่าสีฟ้าเนี่ยคือให้เราใช้โทเค็นปลดล็อกอ่าให้เราใช้โทเค็นปลดล็อกพอเราได้โทเค็นมาแล้วพี่มีอยู่หกอันใช่ปะนะครับเรากดตามเขาไปเลยเห็นไหมกับพริบสีน้ำเงินตรงนี้เห็นปะเรากดเข้าไปหนึ่งทีปุ๊บอ่าได้มาแล้วนะครับเปิดแผนที่แล้วหนึ่งอันนะครับอ่ามันก็จะลบโทเค็นไปเหลือห้าอันถูกปะอ่าจากนั้นกดอันที่สองตามเขาเลยตามที่เขาบอกนะครับกดอันอื่นไม่ได้นะต้องกดตามที่เขาบอกนะครับอ่ากดเข้าไปหนึ่งทีปุ๊บอ่านะครับเปิดไปแล้วสองอันอันที่สามปุ๊บไปนะครับจะครบไปเนี่ยนะครับแล้วก็อันนี้ปุ๊บอ่าแล้วก็อันต่อไป ปึ๊บอ่ากดไปปั๊บเรียบร้อยแล้วก็สุดท้ายนี่ปึ๊บ พอกดปั๊บเราก็จะได้ของฟรีทีนี้ปั๊บ ยินดีด้วยคุณปลดล็อกพื้นที่เห็นไหมมาแล้วหนึ่งอันนะครับมาแล้วหนึ่งอันเรากดยืนยันไปเลยนะครับปึ๊บแค่นี้นะครับอันนี้คือเราปลดล็อกในส่วนแรกมาแล้วนะครับเราก็คือเราได้อันนี้ไปแล้วส่วนที่สองนะครับเราก็จะปลดล็อกอ่าอันที่สองมาปั๊บได้ปั๊บปั๊บปั๊บประมาณนี้ก็จะเรียงขึ้นมาเรียงขึ้นมาเรียงขึ้นมานะครับก็จะได้ airboard นั่นเองประมาณนี้ปลดล็อกให้ครบนะครับเจ็ดแผนที่นั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมพอพี่มีโทเค็นอีกหนึ่งพี่ก็สามารถเปิดอันนี้ได้เปิดไปเรื่อยเปิดไปเรื่อยจนเต็มนะครับพอเราเปิดเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของฟรีทั้งหมดนี้เลยเข้าใจง่ายๆกิจกรรมนี้เล่นโคตรง่ายเลยนะครับกิจกรรมนี้เล่นโคตรง่ายเพียงแค่ขยันเข้าไปเล่นนะครับอ่านภารกิจเขาให้มาเนี่ยแล้วก็จะมีอันนึงพิเศษกว่านี้นะครับช่วยเพื่อนรับโทเค็นเฮ้ย สามารถช่วยเพื่อนได้ด้วยนะครับผมนะก็คือนะเดี๋ยวพี่อธิบายนะครับสามารถช่วยเพื่อน อ่าสามารถช่วยเหลือเฉพาะผู้เล่นที่อยู่ภูมิภาคเดียวกันเท่านั้นนะครับสอง ในช่วงเวลากิจกรรมผู้เล่นจะสามารถช่วยเหลือผู้เล่น หนึ่ง หนึ่งครั้ง ต่อคนนะครับอ่ะผู้เล่นหนึ่งคนต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับสามในช่วงเวลากิจกรรมผู้เล่นได้รับนะครับหนึ่งนะครับโทเค็นนะครับโทเค็นดอกซากุระเนี่ยได้จากการช่วยเหลือนะครับผู้เล่นคนอื่นนั่นเองนะครับแล้วก็ในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยผู้เล่นจะได้รับหนึ่งโทเค็นนะครับดอกซากุระเมื่อมีผู้เล่นอื่นมาให้ความช่วยเหลือนั่นเองนะครับเราสามารถกดตัวนี้คัดลอกลิงก์เพื่อจะให้เพื่อนมากดลิงก์ให้เรานั่นเองนะครับใครที่อยากกดลิงก์ให้พี่เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับต้องขอบคุณล่วงหน้ากันด้วยนะครับส่วนเพื่อนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการชวนเพื่อนนะครับเห็นปะนะครับกดชวนเพื่อนได้เลยนะครับนี่ชวนไปชวนไปชวนไปนะครับผมนะนี่ประมาณนี้มีให้ชวนก็ชวนไปนะครับผมนะอ่านะครับรายละเอียดก็ ประมาณนี้แหละนะครับกดชวนไปนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนในเกมของเรานะครับผมประมาณนี้เล่นง่ายๆครับผมบอกเลยว่าเล่นง่ายๆนะครับกดออกยังไงวะเนี่ย ทำไมมันกดออกไม่ได้กดกลับได้ปะนะครับหรือว่าต้องกดออกไปข้างหน้าเนี่ยมันกดไปไม่ได้เนี่ยโอเคไม่เป็นไร นะครับกากบาทอยู่ตรงไหนไม่เป็นไร ปึ๊บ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  กดย้อนกลับไม่ได้กดกาออกโอเคเข้าไปใหม่นะครับประมาณนี้นะครับก็จะมีเชิญเพื่อนนะครับมีเก็บโทเค็นรายวันนะครับมีเก็บโทเค็นรายวันแล้วก็เอามาปลดล็อกนะครับตรงนี้เพื่อจะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับนี่ข้างบนเห็นปะนะง่ายๆแค่นี้เองนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับผมก็คลิปนี้สอนละเอียดนะครับคลิปนี้สอนละเอียดเลยพี่บอกแล้วถ้ากิจกรรมมาพี่จะรีวิวแบบจวดๆกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอเร่งความเร็วในส่วนนี้ก่อนเนาะอ่านะครับตอนนี้พี่รับของฟรีไปหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เหลือแต่ เก็บแต้มนะครับเก็บแต้มเพื่อจะไปลุ้นตั๋วนั่นเองนะครับเก็บแต้มตรงไหนเดี๋ยวพี่บอกนะพี่ขอเร่งตรงนี้ก่อนอ่าเร่งไปเร่งไป เร่งไปเร่งไปครับเร่งไปครับ นี่เร่งไปเร่งไปอ่าเร่งไปให้ครบอ่ามีไหนให้เร่งเราก็เร่งไปนะครับเร่งไปเร่งไปเหลือเท่าไหร่เหลือสิบห้าอัน ไปครับไปครับไปครับ เร่งไปครับอ่า เร่งอันนี้อีกไปเร่งไปเร่งไปเร่งไปปึ๊บหมดยัง สิบเก้าแปด แปดเจ็ดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดแล้วจ้าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วประมาณนี้ทีนี้อันดับเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ตารางอันดับแล้วเห็นไหมนะครับตอนนี้พี่มีแต้มอยู่ หนึ่งหมื่นนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ก็คืออยู่อันดับเจ็ดนั่นเองนะครับต้องรักษาอันดับไว้ให้ถึงหนึ่งถึงสิบนะครับเราจะได้ตั๋วอย่างละห้าใบเลย นะครับส่วนอันดับสิบเอ็ดถึงยี่สิบก็จะน้อยลงมาเรื่อยๆนะครับยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบก็จะได้อย่างละใบนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรม Map Hop นะครับที่เปิดเป็นที่เรียบร้อยหลังจากไม่เปิดมานานนะครับนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยจะรีวิวตั้งแต่แรกแล้วแต่กิจกรรมเนี่ยยังไม่เปิดนั่นเองนะครับผมนะยังไม่เปิดนะครับส่วน นะครับผม วิดีโอตอนเย็นนะครับพี่เลยจะรีวิวทั้งหมดนี้เลยใครที่ไม่อยากพลาดกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยเดี๋ยวจะพลาดนั่นเองนะพี่ขอกดรับเพชรก่อนละกันนะครับผมนี่นะครับกดรับเพชรก่อนละกันเฮ้ยลืมของฟรี ลืมของฟรีลืมของฟรีได้ไงเอ่ยเปิดไปนะครับโอเคได้สิบเหรียญไม่เป็นไรนะครับก็จะประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้มาสอนวิธีการปลดล็อกนะครับปลดล็อกด่านต่างๆนะครับว่าปลดล็อกยังไงนั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปตอนเย็นแล้วกันมารีวิวชุดเต็มระบบนะครับไว้เจอกันตอนเย็นครับผมสำหรับคลิปนี้กับคำว่าสวัสดีครับ